งานสาธารณสุขจังหวัดนะคะจากหน่วยงานในจังหวัดลพบุรีนะคะจาก
เป็นผู้แทนของพี่น้องประชาชนคนจังหวัดลพบุรีให้การต้อนรับ อยู่ในสถานีด้วยครับ
วัดพระบาทน้ำพุพระโพธิสัตว์ของ ท่านเป็นพระที่เป็นที่พึ่งของประชาชนทุกหมู่ ท่านประธานในพิธีนะครับเนื้อหาสาระรูปแบบท่าทางเป็นอย่างไร
และตัวเองไม่ได้หรือช่วยเหลือตัวเองได้น้อย โดยเรามีระบบการเป็นหน่วยสนับสนุนช่วยเหลือโดยเฉพาะในเรื่องของความฉุกเฉินเร่งด่วนการจัดตั้ง สถานชีวาภิบาลอย่างเป็นทางการขึ้นที่
นมัสการพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าวาดวัดกวิศรารามราชวรวิหาร
นะครับจึงนับว่าเป็นนโยบายที่ดีแล้วก็เหมาะสมกับบริบทของสังคมไทย
วันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์อีกวันหนึ่ง แนวคิดในเรื่องของการบูรณาการ ให้ ทุกๆ
ผู้ป่วยระยะประคับประคองมาอย่างต่อเนื่องยาวนานกว่า สามสิบเอ็ด ปี อาคารวลัยลักษณ์วัดพระบาทน้ำพุได้ก่อสร้าง
เป็นเพื่อนรักผมเข้ามาด้วยกันเมื่อปี สี่สิบสี่ นะครับ ท่านนายกจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีคุณกับ อยู่ตรงนี้นะครับ คือท่านเลขาธิการ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติโดย แต่เอาแนวคิดเอาสิ่งที่ท่านได้ทำมาเป็นมากำหนดไว้ในนโยบายของพรรคเพื่อไทยและใช้รณรงค์ในการที่ท่านเจ้าคุณ ด้วยสายตาที่เป็นสุขสงบ แล้วเขาก็จากไปเป็นเรื่องของปัญหาด้านเศรษฐกิจ ความเหลื่อมล้ำ นี่เป็นปัจจัยเป็นปัจจัยสำคัญ
เกียรติบัตรขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการของ
เสียงปรบมือให้กับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วยครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับที่เรา ไม่เคยนะครับได้สัมภาษณ์ตัวจริงนะครับวันนี้ตัวจริงเสียงจริง
เปิดแพรคุณใต้ นะคะสถานชีวาภิบาลต้นแบบ ภาพภาพ balance ไหมคะมีขยับได้ไหมคะ โอเคนะคะ
มันจะ balance ตรงไหน
พร้อมนะคะดิฉันจะเป็นผู้ให้สัญญาณนับถอยหลังนะคะห้า สี่ สาม สองเราค่อยกดปุ่มนะคะค่ะ เป็นเป็นผู้ชายทั้งหมดสิบเตียงผู้หญิงสิบเตียงนะคะ
หลับหลับหลับ สาธุจ้า
ยาย ผมมาเยี่ยมเลยยายนะ
เนี่ยอาจจะอยู่ตรงนี้หรือถ้าอยากเปิดได้ค่ะ หรือจะ telemed